ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไปลุยต่อเอ็นดูโร่นะครับกับสไตล์ขี่ไปซ่อมไปนะครับผม วันนี้เราจะไปทริปพิเศษนะครับพาพี่เอ กับพี่แจ็คมือใหม่นะครับที่ไม่เคยขี่ทางดำมาก่อนนะครับมาสันคมมีดนะครับผม ตอนนี้ก็เนินแรกเบาๆนะครับ ยังไม่ใช่เนินแรกครับอันนี้เป็นทางวอมืออยู่ครับก็ติดกันแล้วนะครับนี่ครับพี่เอครับผม นี่พี่เอมาแล้วครับ พี่เอมาแล้วครับมาแล้วครับผมนี่ครับชมได้พี่เอ ไปครับไปครับถอยหลังได้ครับถอยหลังได้ครับ โอเคครับ โอเคไปเลยครับผม ไปไปไป นี่ครับ พี่เอมือใหม่ของเราแล้วผม นี่ครับเหลือพี่กุ้งครับพี่กุ้งมือตึงครับติดข้างล่างเฉยเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย นี่พี่ก้องครับพี่ก้องครับนี่ พี่ก้องนี่อย่างผิวแล้ว เดี๋ยวดูพี่กุ้งต่อครับจะเป็นยังไงฮะ จะขึ้นได้หรือไม่ได้นะครับ ครับเสียงมาแล้วครับคันเร่งมาแล้วครับ กุ้ง สามร้อย แอล มาแล้วครับมาแล้ว นี่สบายสบายฮะ นี่ครับติดตอนแรกเกือบชนแล้วฮะ อ่ะเราก็ไปต่อครับ ไปฮะ วันนี้ เป็นทริป ฝนตกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือโฉมหน้าพี่แจ็คนะครับขึ้นมาได้ชิวๆครับพี่เอได้ติดแล้วครับนี่ครับผม
เหนื่อยครับเหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวเจอกันเนินถัดไปครับ เนินนี้เป็นอีกเนินนึงที่ค่อนข้าง จะได้เหมือนกันนะครับผม จะลื่นๆนิดนึงครับเดี๋ยวดูพี่เอเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราขึ้นไปรอถ่ายคลิปขบวนนะผม ครับเราก็ผ่านมา ได้ง่ายๆสบายๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่า พี่เอพี่แจ็คจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่ครับพี่แจ็คมาครับ โอ้โห โปรแจ็คสบายครับสุดยอดครับ โอ้โหไปแล้วไปเลย นี่ครับพี่เอมาแล้วครับ เด้ชิวๆครับชิวๆเจอกันในถัดไปครับผม ครับพี่กุ้งมาแล้วครับผม กุ้ง สามร้อย แอล ครับ เปิดไปเลยตรงนี้เปิดเปิดอย่างเดียวเปิดอย่างเดียว เปิดเปิด ลงไปเทคไป ติดละติดละ อ่าได้แล้วไปเลยไปเลยไปต่อ แอมหน่อยแอมหน่อย ไป แจ๋ว อีกนิดนึงนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึง โอเคไปเลย เดี๋ยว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  ถอยไปนิดนึง เฮ้ยไปเอาไม่ไม่ไม่ถอยมากำเบรกไว้กำเบรกหน้าไว้ถอยมาพอบิดไปเลย แจ๋วไป เอาละพี่เอครับพี่เอแล้วครับ มือไวสามร้อย แอล ครับผมมาแล้วครับมาแล้ว พี่เอจุดก่อนจุดก่อน บิดบิดทีเดียวพี่เอบิดทีเดียวเลยไม่ต้องยกคันเร่งตรงเนี้ยยกให้มันข้ามไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับ บิดแล้วบิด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  อ่าไม่บิดติดครับผม ไม่บิดติดครับผมลองลึกแล้วครับลองลึกแล้วครับ ติดครับติดท้องครับติดท้อง พี่แจ็คร้านนี้ครับร้านนี้เลย โอ้โห ติดครับผม มันติดท้องพี่แจ็ค ครับพี่เอไปแล้วครับ เอ้ยยา ดูพี่เอครับพี่เอถอยพี่ครับ ถอยพี่ครับพี่ถอยพี่หน่อยนึง
เอาเอาลำเพลงก่อน
โอเคนี่เลย ปังเดียวเลยครับปิด
หนึ่งเอา
หนึ่งก็ได้สองก็ได้ บิดทีเดียวเลย อ่า ได้แล้วต้องลากแล้ว แต่มันจะเสียก็เดิม มันจะเสียก็เดิม
ขาเริ่มขาเริ่ม ดึงเลยดึงเลย นี่ เอาไปเลยไปเลย
โอเค เอาครับ พี่ก้องจะขึ้นลายไหนครับมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับโอ้โห เทคเดียวบั้งเดียวครับผมสุดยอดครับ เดี๋ยวดูพี่ฟิวครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย
คิดถึงยังบ้าง
ครับเมื่อกี้เขาขึ้นมาสบายนะครับนี่ครับผม
ฮะ ขับรถให้หน่อยเมื่อวาน
นี่ครับพี่เอครับ
แม่งปั่นไม่ขึ้น
นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยสิครับ
<laughs>
ฮะมัน
ไปเลยครับ มาได้ครับ ไปเลยเนี่ยตามห้องนี้ไปแหละ มาได้ ต้องทางนี้ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย ลองดูครับลองดู ไปลอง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  บิดไปหน้าร้อยเวียงขวา เออขึ้นไป อ๋อได้ครับได้ครับ หาใครขวาแล้วไปเลยบิดเลย เออเห็นเลยเห็นเลย ได้โคตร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  มาล่ะ เข้าใจมาล่ะ เข้าใจมา หรือมันไม่ตื่นเต้นนะ เดี๋ยวรอถ่ายคลิปก่อน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ใจมันได้ใจมันได้ รับไปเลยรับไปเลย นี่กา พี่แจ็คพี่แจ็คกำกำแฮนด์สองมือเลยเฮ้ยกำข้างล่างสองมือเลย อ่าแล้วก็ยกขึ้นทีเดียวฮึบ แฮมได้แฮมได้ อ่า ยกอ๋อมันติดอันนี้ ติดเบรกติดเบรกโอเคได้แล้วไป สตาร์ทไปทางหน้า เดี๋ยว ขึ้นคอมเลย คอมเลยคอมเลยขึ้นคอมเลย ขึ้นคอมเลยเหยียบอยู่ จับอยู่จับอยู่ไปฝั่งนู้น อ่า ใส่ใส่ใส่เกียร์ไว้ ใส่เกียร์ไว้ก่อน ใส่เกียร์ยัง สตาร์ทกำคลัตช์ไปเลย อ่าเท้าเท้าขวาไม่ต้องเหยียบพื้นแล้วไปเท้าขวาไม่ต้องเหยียบพื้น โอ้ย รถวอด <laughs> ลงมาลงมาลงดับเครื่องลงมา ยกท้ายไปล่องนู้น ยืนอยู่ฝั่งซ้าย ยืนฝั่งซ้าย ยืนฝั่งซ้ายยืนฝั่งซ้าย ยืนฝั่งซ้าย ยก ยกขาตั้งแล้วก็ยกท้ายไปเลย จับกำขาตั้งยกเอา ขาตั้งมาหักหรอก ลองดูลองดู ค่อยๆค่อยๆ อ่า
โอ้โหเหี้ยลึก
ยกยกไปเอ็งยังรถได้
หน้าดีกว่าครับ
เฮ้ยยกหลัง ยังไงยังซ้ายยังขวา ยังซ้ายยังขวาก่อนให้มันเป็นให้มันเป็นร่องก่อน อ่า อ่าแหมหน่อย ยกขำรอบยกขำรอบ ลองลอง ลองสตาร์ทไปเหรอไปไม่ได้ไปไม่ได้ ติดอยู่ติดอยู่ อ่า ลองไป ปอปอปอ ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลย
หน้ามันสดหน้ามันสด ยกหน้าบอสเออ
ยกหลังยกหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยต่อ
ปล่อยปล่อย
เอา
ไป บอกผู้ยกหลังว่ายกหน้าอยู่เฮ้ย ไอ้แจ็คต้องซ้ายไอ้ต้องขวา เฮ้ย บอกจะขึ้นไปขวาว่าซ้ายนานละวู้ เรื่องแต่แต่ อันนี้ไปขวาอย่างนี้ดีกว่าพี่ ไปขวาเงี้ยครับ วู้อันนี้มันลึกเว้ย พี่ขวาพี่ วู้ ไอ้กูมาล็อกกำด้วย ลึกขนาดลึกขนาด ไอ้กุ้งลบข่าวลูกแจ็คชิบหาย
ล้มแบบมีลีลา
มันพลาดไปน้อย มันดีดมันดีด กูว่าไล่ลูกแจ็คมันต้องซ้ายแน่นอน <laughs> บีบแต่กับมาตันแล้ว
กูก็เลยลองไง
แจ๋ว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  ครับตรงนี้ เป็นเนินวิบวับ หรือเปล่านะ เขาบอกว่าเรียกวิบวับนะครับไอ ไม่รู้ครับ ไปครับฝนตก ค่อยๆไปครับค่อยๆไป โอเคครับ เราขึ้นไปรอถ่ายรูปครับผม โอเคครับร้านนี้นะครับ โอ้ลื่นนะครับ ลื่นแล้วครับลื่นแล้ว ฮะ ตรงนี้น่าต้องลงหลุมไปน่าจะง่ายนะครับคิดว่านะฮะ มาครับมาแล้ว ติดหรือไม่ติดครับติดหรือไม่ติดครับผม ไปครับไปไปอ่าเอาหน้าลงขยับขยับพี่พี่แจ็ค พี่แจ็คขยับ บิดบิดอ่าโอเค หาครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ ไปเลยไปเลย สบายสบายครับผม อ่าครับพี่แจ็คไปแล้วครับ เดี๋ยวให้ข้างล่างครับพี่ก้องครับผม เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าครับผมไปดูครับ อาการมันเป็นยังไงครับข้างล่างครับ ไหนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวลงไปหา ไป ต้องมาลายนี้ ลายนี้ก็ตามล่องขึ้นล่องมาเลย เดี๋ยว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  มาแนะนำบอกลายพี่ๆนะครับผม ผมไปเข้าไปนู่นแป๊บนึง โอเคครับไปเลยครับผม นะครับ อ่าพี่ก้องยังไงครับ พี่ก้อง ลงมาทางนี้ ครับพี่ก้องฝืนครับพี่ก้องฝืนครับ พี่ก้อง พี่ก้อง ถอยรถมาแล้วมาท้าทางผม มันจะง่ายกว่า ไม่ไม่ตามขอนไม้นี่ไปมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่รากไม้เนี่ย แต่รถพี่ฟิวจะขวางนิดนึงแต่ได้ไปได้อยู่ ได้ได้อยู่ได้อยู่ มาพี่พี่ก้องรถไหลรถมาเลยพี่แล้วหน้าขึ้นนี่มา ตามร่องง่าย ครับดูครับจะขึ้นกันยังไงครับผม อ่าต้องอย่างนั้นครับ พี่ไปครับผม ไปเลยไปเลย ไปไปข้างในขี่ไปข้างในอีก โอเค ไปเลยครับ ซ้ายไว้พี่เอซ้ายไว้ซ้ายไว้ เดี๋ยวจะได้แล้ว วู้เจ้า วู้ โอ้ยกล้อไม่ได้ลื่น เจลงล่องมาเลย ขี่ลงล่องมาเลย
กูไม่ไหว
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงดับเครื่องก่อน อ่าดับเครื่องดับเครื่องให้พี่ฟิว
แขนออน
แป๊บนึง
แขนออนแขนออน
เดี๋ยวรอ
พักก่อนพักก่อน ขามาตรง
โอเคไปเลย ลงล่องไปเลย ไปเลย ถ่าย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  ไปเปิดลายใหม่แม่งเฮี้ยกว่าเดิมอีกชิบหาย
อ๋อลายขวาเหรอ
ซ้าย ผมไปเปิดซ้ายที่ที่พี่ก้องมุดมุดพี่ฟิวไปใช่ไหม ผมเปิดซ้ายไป ลื่น ฟรีทิ้งหมด